มป้า แต่แซ่บ เด้อลองชิมมันกันเด้อมากินข้าวเช้านำกัน ปาด
ใหญ่จัมโบ้ จัมโบ้ก็มีนะ ของแม่มันเกิด
หวานอยู่บ่ครับ อืม
เลือกเลยนะคะ มาแม่มาสื่อซอยข่อยนะ เอาจากกอง
<laughs>
เอาค่ะแม่มาเถอะบ่เอาที่
กล้อง กล้องเท่าไหร่
ห้าสิบเหมือนเดิมแต่ปีที่
บริการดีแท้ โอ้ยยกมาหอดรถคุณ โอเคไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวผมไว้เองเอาไปแจก ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาวันนี้ก็ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ายังทันได้ข้ามลาวอยู่ เมื่อคืนนี่บ่ทันพี่น้องเอ้ย ป้าโตเนาะ อ่า พอดีไปส่งแม่เพ็ญ อ่าเวลา สี่ทุ่มเลยไปฮอดเกือบสี่ทุ่มนะพี่น้อง ก็เลยบ่ทวงบ่ทันจ้อยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนคือเก่าเนาะ อ่าตอนนี้ก็ยังใส่ชุดเก่าอยู่เด้ <laughs> เพราะว่า บ่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนแวะเอาชุดไว้อยู่บ้าน อ่ามาค้างคืนอยู่มุกดาหารเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยข้ามบ่ได้ เนาะ ก็เลยอ่ะพักอยู่นี่เลย <coughs> เดินทาง ไกลสุดเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะมาส่งแม่พิมพ์ขึ้นรถไป อ่า เชียงใหม่แล้วก็ ส่งแม่เพ็ญ อ่าไปยโส แล้ววกกลับมามุกดาหารพี่อีกบ่ทันพี่น้องเอ้ย เลยโอ้ยเนาะ เรียบร้อยเลยบัดนี้ อ่าบ่ไหวนอกว่าเตียงก็นอนป้าหลับปานตาย เพื่อตื่นมาจน ชีวิตมุงพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วก็ยาวต่อบัดนี้สิข้ามไปฝั่งลาวแหละ อ่าพี่น้องเนาะ หาซื้อของฝากของต้อนก่อนกลับเมื่อบ้านแล้วบ้านนี้ พี่น้องเอ้ย กลับบ้านเฮาก่อนบ้านนี้เนาะ อ่า ไป หอบที่หอบแดนพี่น้องจวดพุ่นจวดพี่ โพพุ่นโพพี่ว่าซั่นโอ้ย เอฟ ซี ก็ได้ กระโดดจกพุ่นกระโดดจกพี่อยู่พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปหาซื้อเครื่องซื้อของกินข้าวกินน้ำแล้วก็ อ่าเลาะกลับบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปหาแม่บ้านหรือยัง
ค่ะ ย่างอยู่ ฮะ มาพี่เลย
มาผิดเลย
ปกติบ่มานะปกติไปแต่โรบินสันนะ
อ่า ฮะ เอาก็คิดฮอดคิดถึงเนาะอ่าก็เลยมาหา อ่า บ่ให้มาบ่เมื่อก่อนซั่น <laughs> มีอะไรกินบ้าง
ช่วงนี้ต้องอุดหนุนแต่โรบินสันเน่
หืม โอ้ไปอุดหนุนรถไม่ชันก็คือเก่าหั่นล่ะก็ก็เข้า
ไก่มองไหน มองนั่นเหรอเนาะ
เนาะก็เข้าบ้านไกลคือเก่านั่นล่ะอ่า
แถมคุยกันแบบ
บ่ได้เลยบ่แซ่บคืออยู่พี่อีหลีเว้าอีหลี <laughs> เสียงหัว เว้าแท้ได้นี่
เออมันเป็นอะไรมันคือบ่แซ่บ
มันมันต่างกันที่น้ำซุป
อ๋อ
ต่างกันมองได้เอาเบาด้วยความรู้สึก
บ่ฮู้มันแบบ
มันต่างกันที่
มันบ่แซ่บอ่ะ
บ่แซ่บจะได้น้ำจิ้มก็เอาไปแต่นี่
ก็บ่ฮู้อะมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บน้ำหยางเอาเบามึงดู บ่แซ่บน้ำไก่บ่แซ่บน้ำขาวบ่แซ่บน้ำน้ำซุปมามาตรงๆดู
มันบ่แซ่บน้ำปากนี่แหละ
เออ
กินเข้าไปแล้วมันบ่แซ่บ เฮาก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันหยังมันบ่แซ่บ อ่าหรือว่าบ่แม่นต้นตำรับเฮ็ดหรือบ่เนาะ อ่า
สิบ่แม่นต้นตำรับเลยแหละ
หืม เอาอย่างว่าเพื่อเอาไปพุ่นแล้วมันมันจืดลงนะ <laughs> เพื่อใช้รถไปเนาะ เออ แซ่บคือกันนั่นแหละเว้าหยอกซื่อๆ เดี๋ยวสิเว้าเสียของเรา อ่าเดี๋ยวข้าสิบ่ไปกินจ้อยเด้ อ่าแซ่บแซ่บแต่ว่าน้ำซุปมันแบบมันบ่นัวปานใด
แม่นค่ะ
แม่นบ่
บ่นัวเพราะว่า
อ๋อ
อยู่นี่ใส่ไก่มือหนึ่งเศร้าโล
อ๋อ
อยู่นั่นสิบโลความนัวมันต่างกัน
อ๋อ
จ้า
อ่าอ่าอ่า
มันจะต่างกันอยู่
ครับผม
เดี๋ยวข่อยคุณไปปรุงหางด้วยเลย
นอกจากใส่ผงนัวหลาย
ไหวบ่เอาตัวนั้นบ่ไหวอ่า กินยังมิ ข้าวมันไก่ ของผมเอาเอาข้าวขาหมูให้แน่ แต่ว่าบ่เอาบ่เอามันบ่เอาหนังเด้อ อืมยันอ้วน
ได้ โอ้ย บอกคือเอา
<laughs> โอเค ข้าวขาหมู พิเศษก็ได้ อ่าพี่น้องนี่เนาะเอาห้านั่นคือปิด เจ๊งแล้วบ่
ห่างนั้นมันรวยแล้ว
รวยแล้วเอาคิดว่าเจ๊งแล้ว
บอส ขาดจะด้วยแล้ว
อ๋อ รวยแล้วเนาะโอ้ดีไปจังไหนคิดว่า
เพิ่นไปซื้อบ้านใหม่เด้อยู่บ้านเมืองอภรณ์
บ่ ปาดคือรวยคักแท้
นั่นแล้ว
อืมขายอาหารตามสั่งนี่ได้
แม่น
อืมปานนั่นบ่เนาะ อืม มาหาขายที่ฝั่งไทยก่อนเถอะเพื่อรวยนำเขา
โอ้ย
อยู่ฟังนั่นล่ะเดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟให้
ยังไปเสิร์ฟให้ คือดีแท้
เท่าไหร่คะกี่สอบ
อืม
เอาเอาสร้างระบอดิสร้างระบอ
สั่งแล้วข้าวมันไก่กับ ข้าวขาหมู เบิ่งเบิ่งน้ำซุปแซ่บพี่น้อง
ใครมากินแล้วบ่แซ่บบ่มีเด้อ
เนาะกระดูกบ่มีมื้อนี้เนาะ
กระดูกบ่มีบ่ได้ทิ่มลง
บ่ได้ถิ่มลง
เป็นหยังอยากกินกระดูกบ่
อ้าวอยากกินกระดูกนี่
เปื่อย
มันแซ่บอะนะ
แม่น
มันนัวๆจะได้บ่
ยามแรงน่ะมันจะได้นัว
อืม
วางเลยนะคะ
มันนัวๆขอบคุณ
ได้เลยค่ะ
มันนัวเด้กระดูกไปเปื่อย
ครับ อืม อืมเป็นแต่แซ่บเนาะ คัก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  คักลายคักลาย มา มามามา
ว่าลืมกันปันใดเนาะ
โอ้ยก็บอกเป็นสั้นละ ก็นัวคือกันหั่นแหละ คือเก่าพี่น้องเลย อ่ามากินข้าวมันไก่ ไหลำ ผมมาแต่พุ่นแหม มาแต่ขอนแก่นมาแต่ยโส
เอาไปเนี่ย
ไปส่ง เอฟ ซี
โอ้
เขาเอาอีหลีเลย
เอฟซีจะอยู่บ้านข่อยน่ะตายทุกข์ยังมาถามข่าวตลอดเช้ามา
ว่า
ผู้บ่าวมากวะผู้บ่าวมากวะ แต่ว่ามีแต่รุ่นแม่ๆเด้
เอาก็รุ่นนั่นแหละ เอฟ ซี ผมอ่ะ
เนาะ
อ่า รุ่น
สิบหกสิบ
รุ่นอาวุโส
นั่นล่ะ
อ่า พอดีเพิ่น
ตายทุกข์หลายคัก
เพิ่นเอาเพิ่นเอาเสื้อผ้าไป
แม่เจ้ามากินข่าวอยู่นี่จะลงคลิปปุ๊บเอาแล้วอ่ะผู้ให้ถามปั๊บเลยได้ปะ
พุ่น บ่ เพิ่นเอาเสื้อผ้าเอาถุงยังชีพอีหยังไปไปแจกแล้วก็ บัดนี้ก็เลยมาส่งเพิ่นไปส่งฮอดบ้านเลย อืมป้า แต่แซ่บ แต่แซ่บแต่นัว
จะลงคลิป
อืม เนาะ
เอาคนที่ขาเราโต้ มันถือไงเช่นโลก
อันไหนก็
บ่เมื่ออันรอบนั้นถือไก่อันเซโนมาฝากนะเอาไปอิสามาโทรบ่ว่าเพิ่นจะฝาก
ก็ ก็บ่ดอก
มีแต่ เอฟ ซี เพิ่นเด้อ
บ่
โอ้ย
มาแล้วป๊าด ข้าวขาหมู พี่น้องเลย จุดจวด เด้อลองชิมมันกันเด้อมากินข้าวเช้าน้ำกัน ที่มุกดาหาร ชิมมันก่อนพี่น้องเนาะ น้ำซุปแล้วนี่แซ่บ อืมมันนัวเนาะ เขาใส่ผงชูรสประมาณหาห่อ หน่อยว่ะโอ้ยังหน่อยอยู่บ่ อืม แซ่บไปพี่น้องมามา อืมกินข้าวน้ำกันก่อนจะจังไปต่อ ไป อิ่มเรียบร้อยบ้านพี่น้องเลย เนาะ กินแล้วก็แซวหนี
ห้าร้อยหกสิบ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ กลับกันเด้อมื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่ อ่าเฮงๆปังๆให้หมดไวๆ ครับผม ครับผม บายพี่น้องเลย เข้าตลาดก่อนบ้านนี้เนาะ เข้าไปซื้อน้องบิวลี่ว่าอยากหอยแครง ซื้อหอยซื้อนี่เมื่อให้ลูกก่อนพี่น้องอยู่ตลาดนี่แหละใกล้ๆนี่แล้วก็กลับเนาะ ไปพี่น้องเลย เอ่อแวะมาตลาดก่อนเนาะ เอ่อมาแวะซื้อของเมื่อฝากลูกก่อนอยู่ตลาดพรเพชรนี่แหละ ตลาดพรเพชรมุกดาหารพี่น้อง สิมีหรือบ่เนาะอาหารทะเลเพิ่นสิลงหรือบ่ ปกติเพิ่นสิลงตอนแลงๆนะ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิลงหรือบ่ ซึบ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  อืม ลงหรือยังลงหรือยัง เอออ่ะนอกลงก่อนก็ได้ มันหนี ไป พี่น้องเลย สวัสดีจ้า สบายดีปีใหม่ ปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่า
เก่าโอ้ยนึกว่าบ่คือเก่า
อืมอืม เออบ่คือเลยเนาะมันเฒ่ากว่าเก่า <laughs> เฒ่ากว่าเก่าจังหน่อยอยู่ อ่าหอยแครงโอ้พี่เนาะ
งามงามตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
ปาด
ใหญ่จัมโบ้ จัมโบ้ก็มีจ้ะ พ่อแม่มันเกินหรอวะ
มันสิบ่ หาหน่วยก็ได้โลนึงบ่นั่น
แต่ไล่ก็หาอยู่
แม่นบ่
ประมาณเศร้าแต่เศร้ากว่าเศร้ากว่า
อืม ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
สี่ร้อยเนาะ
อืม
จังหวะประมาณ
ฮะ อันใดก็
อ้วนคือคนขาย
อ้วนอ๋อ
ตุ้ย มันตุ้ยมันตุ้ย ตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยคือไผก็บ่ไหม
คือคนขาย
อันนี้เว่าเองเด้อเคลียร์กันเองเด้อ บ่เกี่ยวกับผมเด้อผมบ่รู้เรื่องนำเด้อ อ่าเมื่อไปเคลียร์กันเองเด้อ อ่า ว่าสัตตุ้ยเหรอ เอาจากโลก็ได้ครับ จากโลหนึ่ง แล้วก็อันนั้นโลหนึ่งอันนี้โลหนึ่งก็ได้ อ่า มั่วคนสิอยากแนวใดเนาะ กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่หนึ่งเขา
อืม ใหญ่คักอยู่ดีเนาะ
ใหญ่
อ้าวโอเค คนซื้อก็ใหญ่เด้อนี่ อ่าบ่ได้ใหญ่แต่คนขาย
ใหญ่ขึ้นมาก
อิหยังก็ ไป
มารอบนี้ใหญ่ขึ้น
มารอบนี้ใหญ่ขึ้นอันน่ะว่าแล้วว่าแล้ว อ่า ย่าละบ่ซื้อดอกเมื่อก่อน ถ้าว่าน้อยลงนี่ไข่เนอยู่
โอ้อยากหน่อยวะ
อยากน้อยแล้วบ่อยากใหญ่ อืมเอานี่ก็ได้ครับ โลหนึ่งโลหนึ่ง กุ้ง อันน่ะ กุ้งนั่นบ่ เอาไปย่างในตัวนี้บ่
ไก่คือกัน
อืมอันนี้ก็ได้คือกันเนาะ
ตัวนี้เนื้อหวาน
อันนี้เนื้อหวาน
แม่อันนี้เขาจะกินหัว
อันอันนี้เนื้อขมบ่
เป็นเขากินผงกินหัวมัน
อ๋อ โอเคโอเค ปลาหมึกเป็นขยะหรือว่าเนาะ
กล้วยแล้วบ่ ไป
โลเครื่องก็ได้ไป
โลเครื่องได้
ครับ
มันบ่ หน่อยมากเลยเนี่ยไป
โอเคพี่น้อง ซื้อกุ้งซื้อหมึกก่อนแป๊บนึง เนาะมารอซื้อปลาก่อนบัด ปลาสลิดเข้ามาแล้วบ่ปลาสลิด อืม ยังบ่มา ไปสิมาซื้อปลาสลิด
นี่ค่ะผักอะไรจ๊ะ
ยังบ่มา ซื้อมะขามนี่แหละเมื่อบ่ายเข้า
กะละเม หวานนี่
หวานอยู่บ่ครับ
หวานเนื้อดีนะ
อืม
นั่นร้อยหนึ่งอันนั้นถุงละสองร้อยโลเต็ม
อันนี้อันนี้ครึ่งโล
อันนี้ตกโลสองร้อยสิบค่ะถ้าเป็นถุงเล็กถ้าถุงใหญ่ถุงโลละสองร้อย
อ๋อ
หวานค่ะเนื้อกันดี
เอาถุงหนึ่งก็ได้ครับ ครับ ซื้อมะขามมาให้ ตู้เมเพิ่น เราจะกินแบบนี้เนาะผู้เฒ่าพี่น้องเลย <coughs> ไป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 
เรียกเลยนะคะ มาแม่มาสื่อซอยหอยน่ะ เอาจะกอง
<laughs>
เอาแต่แม่มาเทนเอาที่
กล้อง กล้องเท่าไหร่
ห้าสิบเหมือนเดิมแต่ปีที่แล้วก็ห้าสิบปีนี้ก็ห้าสิบ
เอาเชียร์สองกล้องครับ
จัดไป
อืม
ปังๆเด้อสองนี้เด้อ
โอ้ย โอ้ยสาธุให้ได้ให้ได้ล้านวิวนี่
ให้ได้แตกล้านนะคะ
ครับผม
อันนี้หนึ่งร้อย
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เอาอีกเอาอีกเอาอีกกล้องหนึ่งก็ได้อะไปกินมันนั่นรถ เอาสองกล้องด้วยก็ได้อะ
จ้า ขอบพระคุณค่ะ
ซื้อมาฝาก
นี่เมื่อหรอบอก
เมื่อแล้วจ้าขอบคุณครับผม ไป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  พี่น้องเอ๋ย ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
อ๋อสมโอ้ยโทษครับ
ครับผมครับผม
เลยครับเชิญครับ
ปลาแดดโลเท่าไหร่ครับ เอาโลหนึ่งครับผม โลหนึ่งจ้า สองร้อยหกสิบ ปลานิลแดดเดียวพี่น้อง
ได้ค่ะ
มาให้ตู้เมกิน ไปคิดได้บ่ได้นี่กันเนาะ ย่านได้พี่น้องย่านไปว่าจนเลือดเลือดเนี่ยจะไปเห็นก็ได้ YouTube ทายยาก
สองร้อยหกสิบอ่ะสองร้อยหกสิบห้าแถมให้พี่เลย
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะแถมให้พี่ห้า
จ้า
ไอ้ยังไง ฮะ ว่าอย่างน้อง เบิ้งเลย
ไป ผมครับผม
พันสามเก้าสิบ
ไป
ขอบคุณค่ะ
จ้าไปไปไป ไปไปไป ไป สวัสดีครับ
พอเลย
จักหมื่นจักแสน ไปจ่ายเงินก่อนแป๊บหนึง ว้า บริการดีแท้ โอ้ยยกมาหอดรถคุณ โอเคไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวผมไว้เองเอาไปแจกเพิ่นขอบคุณหลายๆครับ จ้า ไปพี่น้องไอ้บาเตียงก็ซื้อกุ้ง ซื้อกุ้ง กับหอยแครงเนาะอ่าเมื่อฝาก น้องบิวลี่น้องเจนี่เพิ่นมักกินหอย พี่น้องเนาะก็สิเอาเมื่อฝากลูกฝากเต้าแล้วก็เมื่อก่อนเฝ้า เมื่อบัดนี้สิแวะซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็กลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆ เอฟ ซี เบิดสุขุที่ติดตามแล้วก็ฮักแพงเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ใส่ชุดเก่าได้จากเมื่อวานนี่ยังบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาเนาะคิดว่ามาสิกลับทันน่ะแต่สุดท้ายแล้วก็กลับบ่ทัน ไปขอตัวเดินทางกลับก่อนสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย